เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ดีกว่ากับราคาขนาดนี้ผมว่าคุ้มมากเลย อันนี้ผม เมื่อวานแกะรีวิวไปแล้วนะ พอดีเมื่อวานรีวิวใน TikTok ไปแล้ว อันนี้มาใน Facebook <coughs> ก็ตัวตัวนี้ครับ มันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับ ตัว เอฟ ดี ดี เอ็กซ์ Kit ที่มันเป็นแบบสว่านแล้วหัวต่อเลี้ยวไปเลี้ยวมา แต่บางคนแบบ เอ้ย มี เอฟ พี ดี กับ เอฟ ไอ ดี แล้วมีแบบไขควงกับสว่านแล้วก็ไม่อยากจะซื้อตัวนั้นเพิ่ม เพราะว่ามันจะเป็นซ้ำซ้อนก็ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยย้อนแสงวะ
ย้อน
ย้อนแสง แนะนำเป็นตัวนี้เลยก็ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Right Angle Adapter นะครับ รหัส สี่แปดสามสอง สองสามเก้าศูนย์ หรือง่ายๆก็ สองสามเก้าศูนย์ อ่ะ ทำงานไงบ้างก็คือ เดี๋ยวผมต่อให้ดูเลยดีกว่า ก็คือตัวตัวด้านล่างเขาอะครับ จะเป็นหัวแบบ หนึ่งทับสี่ ก็คือถ้าใครเห็นอันนี้ก็เข้าใจได้เลยว่ามันเสียบเข้ากับ เอฟ ไอ ดี ได้หรือใส่กับ เอฟ พี ดี ได้ นี่ก็จะเป็นหัวเดิมของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันเห็นไหมตัวล็อก เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยครับ เสร็จแล้วพร้อมใช้งานนี่คืออยู่แล้วนะ แต่คือการการใช้งานตัวนี้มันจะต้องใช้อีกมือหนึ่งช่วย ซึ่งเขาก็ทำเป็นส่วนที่เป็นยางเนี่ยทำให้เราแบบ จับถนัดมากขึ้นแล้วเราก็เนี่ยครับ จะเป็นลักษณะยิงอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราทดสอบยิงกันเลยดีกว่า ว่ากำลังมันมันไอ้นี่ไหม อันนี้ผมเดี๋ยวผมเปิดเป็นโหมด โหมดเกียร์ปล่อยนะ